สวัสดีพี่น้องทุกท่าน นะฮะให้มาเสียงหล่อเลยครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผม กลับมาเล่น Nioh อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมี patch 1.13 มานะฮะ ก็เป็น patch ใหม่แล้วก็มี อะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายครับ เดี๋ยวตามผมไปแล้วกัน แล้วก็ไม่ต้องถามนะครับว่าบิวที่ผมใช้ตอนนี้เป็นบิวอะไรนะฮะ ดูจาก guardian ที่บินอยู่ตรงนี้นะฮะ แน่นอนเลยฮะ เมื่อประมาณวันสองวันที่ผ่านมานะครับ มีคน เอามาโพสต์ว่า ในเดือนกรกฎานี้ Nioh จะมี DLC ตัวใหม่มาให้โหลด นะครับ แต่เอาเข้าจริงแล้วเป็นแค่ข่าวลือฮะ อย่าเพิ่งไปเชื่อครับ จริงๆก็คืออย่างนี้ครับ ในเดือนกรกฎาเนี่ยมีจริงครับ แต่ไม่ใช่ตัว DLC ใหม่นะครับ จะเป็นแค่ ข้อมูลหรือว่าเป็น ข่าว ที่เกี่ยวข้องกับเจ้าตัว DLC ใหม่ที่จะมาถึงนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเดือนกรกฎาเนี่ยจะมี DLC ตัวใหม่มานะครับ เป็นแค่ว่ากรกฎานี้มีข่าวแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าวันไหนนะฮะ คอนเทนต์ใหม่ๆนะครับใน patch นี้ ก็หนีไม่พ้นตัวนี้ครับ Umbracite นะฮะ มี Umbracite นะครับที่เป็นตัวใหม่นะครับ Umbracite เนี่ยเท่าที่ผมเล่นมา เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ เนี่ยฮะ 2-3 เลเวลนะครับ ก็จะมี ตัว Umbracite ธรรมดา แล้วก็มี Quality Umbracite นะครับ แล้วก็มี Fable Umbracite นะครับ ก็พูดง่ายว่าเป็น ผมคิดว่านะครับ น่าจะเป็นการไล่ระดับว่า คุณภาพของ Umbracite ที่เรา จะเอาไว้ ตีบวกหรือว่าเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของ อาวุธแล้วก็ชุดเกราะนะครับ แล้วก็ ตัวที่มาใหม่อีกอันนึงก็คือนี่ครับ Silabar Ingot นะครับ อันนี้คือเป็นตัว ต่อไปนี้บรรดาผู้กล้าทั้งหลาย นะครับซามูไรทั้งหลายไม่ต้องกลัวว่า Amrita ของท่านจะหายครับ Amrita ของท่านจะถูก สะกดไว้ใน ingot ตัวนี้ครับ นะฮะ ingot จริงๆก็แปลว่าแท่งโลหะนะครับ ก็เอาเป็นว่าไอ้แท่งนี้แหละ นะฮะจะเก็บ Amrita ของเราไว้ได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนวิธีการทำเดี๋ยวว่างอีกที นะฮะ สำหรับ คนที่ถามว่า ไอ้เจ้า silabar ingot นี่เอาไว้ทำอะไร นี่เลยฮะ Amrita เดี๋ยวขอโทษนะครับ ขอกลับไป นิดนึง Amrita ที่มีตอนนี้นะครับ ประมาณน่าจะประมาณสัก300กว่าล้าน 300กว่าล้านนะครับ ทีนี้ ผมจะเก็บมันไว้ในนี้ครับ ใน Silabar ไม่ใช่ Silibear นะครับ เข้ามาที่ Tool ครับ นี่ฮะ แค่นี้เองนะครับ หลังจากนั้นก็กด O เพื่อตอบตกลงไป แต่อย่าลืมนะครับว่าการที่เราจะเก็บ Amrita เนี่ยมันจะต้องมีค่า patronage นะครับ ทีนี้ค่า patronage นี่คืออะไรโอ้วุ่นวายเหลือเกินฮะ patronage ก็คือนี่ครับ พอเรากดสามเหลี่ยมไปคุยกับ
按針の国にはどんな刀があるの？
โทเมะนะฮะ เราก็จะมีตัวนี้ให้เลือกครับ นี่ครับ ด้านบนนะครับ 1555 เนี่ย 1555 เนี่ย ก็คือเป็นค่า patronage ที่ผมมี พูดง่ายๆว่าค่า patronage เนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนการใช้จ่าย การซื้อ การ reforge การ forge ทุกอย่างที่เราใช้จ่ายไปในร้านของคุณลุงมุรามาสะแล้วก็โทเมะเนี่ยนะครับ มันก็จะให้ค่าเรามาแต่จริง ๆ แล้วผมไม่รู้นะว่า rate เนี่ยเขาจะให้ยังไงนะครับ ก่อนหน้านี้ผมมีแค่ประมาณพันกว่าๆนะครับ ทีนี้พอมีการใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นเงี้ยเขาก็จะให้ไอ้เจ้าค่านี้มานะครับ คล้ายๆกับเป็นของสมน้ำหน้าคุณเอ้ยไม่ใช่สมนาคุณนะครับนะฮะก็เราจะต้องใช้ค่านี้สำหรับการตี 1 ครั้งในการที่เราจะเก็บ Amrita ทั้งหมดไว้ใน Silabar Ingot นะครับนี่ฮะเราก็มาที่ลุงมุรามาสะครับ คอนเทนต์ใหม่ที่เพิ่มมาจะมีอยู่ 3 บรรทัดนี้นะครับ ใน patch 1.13 ใครยังไม่อัพก็รีบไปอัพซะนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เรามี point ใช่ไหมครับ เราก็มากดอัปเกรดตรงนี้ครับ ถ้าเรามาอัปเกรดที่ช่อง Silabar Ingot เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ Silabar มา 1 แท่งนะครับ ทีนี้ไอ้1แท่งเนี้ยเราก็สามารถที่จะเอาไป forge เพื่อที่จะเก็บ Amrita ที่เรามีได้นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เวลาที่เราไปสู้เวลาที่เราไปลุยล้มหายตายจากอะไรเงี้ย Amrita ก็จะไม่พูดง่ายๆว่าจะไม่หายไปจากตัวเรา จะไม่หล่นเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ที่ทำหายกันไปคนละร้อยล้านพันล้าน ต่อจากนี้ไปเพียงแค่คุณมาอัปเกรดตรงนี้ คุณก็จะมี Amrita เคียงคู่กับคุณตลอดไปนะครับ โอเค อย่าลืมเอาค่า patronage นะครับ มาอัพนี่สามอันนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ค่าตรงนี้นะครับ pay soul matching cost with patronage เนี่ยก็คือเราสามารถจะใช้ค่า patronage ตรงนี้นะครับ แทนเงินสดพูดง่ายๆแทนเงินที่เราใช้ในการทำ soul match ก็ได้นะครับ ส่วนบรรทัดนี้ก็คือเราใช้ silabar ingot ในการ forge เพื่อที่จะเก็บ Amrita ทีนี้นะครับ สังเกตดูมันจะมี 30 เลเวล ถ้าผมจำไม่ผิดนะเลเวล1เนี่ยจะเก็บ Amrita ได้ประมาณ 70% เพราะฉะนั้น ผมว่านะครับก่อนที่จะไปอัพไอตัวบรรทัดเนี้ยนะครับ ผมว่าเราควรจะเก็บ Patronage Level เนี่ยมาอัพไอเจ้า Silabar Ingot อันนี้ครับให้เต็มเลเวล30 จะดีกว่า เพราะว่าเราสามารถเก็บได้ 99.9 โทษครับ 99% นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้บรรทัดสุดท้ายนะครับ ตัวที่เพิ่มมาใหม่ก็คือ disassemble to obtain rare materials นั่นหมายความว่า พอเวลาที่ขออนุญาตกลับไปนะครับ พอเวลาที่เรามาเลือกที่เมนูนี้ครับ disassemble นะครับ ก็คือเป็นการพูดง่ายๆภาษาบ้านๆคือย่อยของนะครับ นะฮะเขาก็จะให้มา เดี๋ยวผมจะทำให้ดู อย่างนี้ ว่างี้ง่ายกว่า นี่นะฮะ ตอนนี้คือผมได้ทำการเลือกแล้วของที่จะ disassemble นะครับ ย่อยอะพูดง่ายอะพูดยากเหลือเกินภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะย่อยของครับ อันไหนที่เราไม่เอานะฮะ นี่ผมจะติด ปลายนวม ของเขียวสัก2-3อันดีกว่า แป๊บหนึ่งนะฮะ มีอันไหนที่ไม่ได้ใช้มั่ง โอ้ยออฟดีด้วยอะ โอเค อันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกัน เนี่ยฮะ ทีนี้พอหลังจากที่เรา กดตกลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะมีให้ของมา ปั๊บนี่ฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เราได้ Demon Horn มานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาพวกของเขียวอะไรเงี้ยนะครับ มา disassemble เยอะๆบ่อยๆนะครับ ทุกๆ ครั้งเนี่ยนอกจากเราจะได้วัตถุดิบในการที่เอาไป forge หรือว่า reforge แล้ว เรายังจะได้ของพวกนี้ครับเป็น special material ในการ ตีชุดตีดาบอะไรเงี้ยนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับ โอเค ผ่านไปแล้ว เรียบร้อย ทีนี้เรากลับมาที่ การเก็บอมฤตาของเรานะครับ ให้มาที่เริ่มใหม่แล้วกัน Forge นะครับ แล้วก็มาที่ Tools นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ Forge อาวุธ เราไม่ได้ Forge ชุดเกราะ แต่เราจะมา Forge เป็น Material นะครับ แล้วก็กด น่าจะเป็น R1 นะครับ เลื่อนมานะครับ ขวาสุด มันจะเห็นไหมฮะ มันจะมี 3 แท็บนะครับ โอเค หลังจากแต่ว่าอย่าลืมนะครับ เราจะต้องไปเริ่มแรกเนี่ยจะต้องไปหา โทเมะก่อนนะครับ แล้วก็ไป request ตรงคุณลุงมุรามาสะแล้วก็ไป อัปเกรด นะครับ เพื่อให้เราสามารถใช้ silabar ingot ได้นะครับ พอเราได้ silabar ingot มาปุ๊บเนี่ย เราถึงจะมาเข้ามาเมนู Forge ได้นะครับ ทีนี้ผมมี Amrita ทั้งหมดประมาณ 300 กว่าล้านนะครับ ผมก็จะกดไป ปึ๊บ เนี่ยฮะ yes no okay ไม่กล้าว่ะกลัว เอาใหม่นะครับ
また。
ตอนนี้มี 358 ล้าน
いらっしゃい。
มาที่ Forge มาที่ Tool ครับ มาที่ Silabar Ingot ครับ 358 ล้าน ผมจะเก็บได้แค่ 99% ของ 358 ล้านนะครับ เข้าไปในนี้ กดโอเค ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ผมจะบอกว่าเราจะทำกี่ครั้งก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าค่าแต้ม patronage ของเราเนี่ย ค่าสมนาคุณของเราเนี่ยนะฮะ มีมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับ บางคนใช้จ่ายน้อยก็มีไอ้เจ้า patronage น้อยนะครับ ก็ค่อยๆเล่นไปครับ ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ แต่ว่าผมแนะนำเลยว่าให้ไปอัพตัวนี้ก่อนเลย Silabar Ingot ก่อนนะครับ แค่นี้เองง่ายๆ